ครับคุณโจครับคุณโจมีชื่อนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ผมชื่อกิติพัฒน์ครับ
นามสกุลอะไรครับ
จิวเจริญพัฒน์ครับ
คุณโจครับคุณโจแต่งงานแล้วหรือยังครับ
ผมแต่งงานแล้วครับผม
คุณโจมีบุตรจำนวนกี่คนครับ
มี4 คนครับ
ชื่อเสียงเรียงอะไรบ้างครับคุณโจครับ
ชื่อ พิรยศพิรชัยพิรพังธ์แล้วอีกคนหนึ่งชื่อวินาลาด้วยครับ
ครับปัจจุบันคุณโจอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ40ครับผม
ครับคุณโจครับคุณโจประกอบธุรกิจอะไรในเมืองไทยไหมครับ
ผมอยู่ประเทศไทยนี่ก็ค้าขายอยู่ครับผม
ค้าขายเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเสื้อผ้ากับออนไลน์ด้วยครับผม
เอาเสื้อผ้าจากประเทศไหนเข้ามาขายในไทยครับ
อยู่ประเทศจีนเข้ามาครับ
แล้วนอกจากนั้นยังเอาเสื้อผ้าจากในกรุงเทพไปขายที่ไหนครับ
ก็ไปขายที่ต่างจังหวัดครับผม
ครับผมครับแล้วคุณโจครับนอกจากนี้คุณโจยังดำรงตำแหน่งอะไรในสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวครับ
ผมเป็นรองประธานกับสมาพันธ์เลขาด้วยครับ
ครับผม เท่าที่ทราบเนี่ยที่ผ่านมาสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมได้เคย มอบ ถุงมืออนามัยจำนวนกี่ชิ้นครับให้กับทางตมครับ
2,000ครับผม
แล้วนอกจากนั้นยังเคยได้มอบหน้ากากอนามัยจำนวนกี่ชิ้นให้กับทางตมครับ
3,000ครับ
ครับผม แล้วก็ยังเคยนะครับผมร่วมมอบข้าวสารนะครับ ให้กับทางกรุงเทพมหานครด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ในนามของสมาคมรวมใจ
ชาวจีนทอด
ชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมโดยมีท่านผู้ใดมารับครับ
ครับ
ทางท่านพลตำรวจเอก
เอกคงสเวงครับ
อัศวินขวัญเมืองซึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพ
ครับผม ครับกทมผู้ว่ากรุงเทพครับผม
ครับผมมาเป็นผู้มารับในการส่งมอบข้าวสาร
ครับผม ครับ
ให้กับทางกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมก็ยังเคยได้ ร่วม มอบบริจาคนะครับผม หน้ากากอนามัยจำนวน
5,000ครับ
และถุงมืออีกจำนวน
3,000ครับ
ให้กับโรงพยาบาลตำรวจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วนอกจากนี้ทางสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกนะครับผมยังเคยได้ร่วมกับสมาคมตระกูลเฮงใช่ไหมครับ
ครับ
ในการมอบชุด PPE และวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาล จุฬาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับผมคุณโจครับแล้วคุณโจสุดท้ายนี้คุณโจอยากจะกล่าวขอบคุณ ท่านใดบ้างไหมครับ
ผมก็ มาประเทศไทยผมก็เจอกับสมาพันธ์ทำใจ ชาวจีนโลกเป็นหนึ่งเดียวครับแล้วก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวด้วยครับผม
ครับผมครับวันนี้สุดท้ายนี้คุณโจก็ยังยืนยันใช่ไหมครับว่าโดยส่วนตัวคุณโจแล้วและในนามของสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวก็จะร่วมทำกิจกรรมดีๆให้สังคมอีกต่อไปใช่ไหมครับ
ยินดีเลยครับ